มาเปลี่ยนหน้าจอ oppo เอสิบแปดกันค่ะทุกคน
อันดับแรกนะคะเราก็จะถอด ซิมการ์ดออกนะคะ
อันดับแรกแกะซิมการ์ดออกนะคะ แกะถาดซิมออก เพราะว่าเราจะ แกะตรงขอบ ที่จุดนี้นะคะ เพราะมันเป็นจุดที่อ่อนที่สุด oppo เขาจะแกะด้านหลัง เป็นเป็นฝาแยกออกนะคะ ระหว่างหน้าจอต่างหากแล้วก็ฝาด้านหลัง แล้วก็ตรงขอบต่างหาก ถ้ากาวมันแน่นมากก็ ใช้ไดร์เป่าผมนะคะ เป่าความร้อนนะคะ เป่าลมร้อน ให้กาวมันละลาย แล้วก็ค่อยแกะนะคะ แต่อันนี้แกะง่ายเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนรอบสองแล้วของลูกค้า ก็ค่อยๆแกะนะคะ ระวังกล้องลายด้วยนะคะ เปลี่ยนหน้าจอ ทุกวันนี้เปลี่ยนง่ายค่ะ มันไม่ซับซ้อนเหมือนสมัยก่อน เสร็จแล้วก็ แกะออกมาเลย นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาด คราบกาวเก่านะคะออก ถ้า กาวยังเหลืออยู่เป็นก้อน พอเรา ติด ประกอบฝาลงไปปุ๊บ มันจะทำให้ ฝามันอ้า มันแนบไม่สนิท นะคะ ตรงขอบขอบเลนส์กล้องก็มีกาวเหมือนกัน ทำความสะอาดเสร็จแล้ว อันดับต่อไปเราก็ มาใช้ไขควาไขควงนะคะ เบอร์ มันไม่มีเบอร์บอกนะคะ ไอ้ติดตรง เป็นหัวสามสามเหลี่ยมสามแฉกอะนะคะ ค่อยๆหมุนน็อตออก เช็คการหมุนน็อตอะเช็คทุกตัวนะคะ ว่าหมุนครบไหมแล้วค่อยแกะ ออกนะคะ ไม่งั้น หน้าจอ body เครื่องมันจะ งอนะคะ มันจะแอ่น หลังจากที่แกะหน้าจอก็ oppo ตัวนี้จะมีที่ปิดลำโพงบนนะคะ ลำโพงตรง หูฟังเวลาคนโทรเข้าโทรออกอะ เพื่อป้องกันไม่ให้เศษฝุ่นมันเข้านะคะ เราเก็บไว้ดีๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ติดมาด้วยกับ ตัวหน้าจอนะคะ มันแยกกัน หน้าจอ oppo เอ สิบแปด นี่เป็นหน้าจอที่หนานะคะ แผ่นทั้งหมดที่รวมประกอบเป็นหน้าจอนะเจ็ดแผ่น แกะออกก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สายแพร เสร็จแล้วเราก็มาแกะกล้อง ภายใต้กล้องนั้นก็จะมีนี่เลย สกรูสามตัว ให้เราแกะออกให้หมดนะคะ แกะเสร็จแล้วถึงถอดได้นะคะ เวลาดึงอออกนะคะ ระวังด้วยนะคะ มันจะมีสายแพรของกล้อง สายเล็กมาก ระวังขาดนะคะ ถ้าขาดนี่คือจบเลยนะคะ กล้องเราจะใช้งานไม่ได้เลย ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง เวลาแกะก็ระมัดระวังด้วยนะคะเสร็จแล้วเราจะมาทำการแกะแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ที่มาจากศูนย์ กาวเขาจะเหนียวและแน่นมาก แกะให้ระวังนะคะ พยายามอย่าให้แบบไม้โดนแบตนะคะ แบตเตอรี่นะคะ เพราะว่ามันมันจะรั่วได้นะคะ ค่อยๆแกะอย่างเบามือนะคะทุกคน งัดยากลำบากจนไอ้ที่งัดหักเลย ก็จะได้แบบนี้นะ แกะออกมาแล้ว สายแพรตรงอื่นเราเราอย่าไปยุ่งของเขานะคะ เราไม่ต้องไปเปิดออกนะคะ ถ้าเกิดว่าเครื่องไม่ได้ตกน้ำนะคะ เราจะแกะแค่สายแพรของหน้าจอออกนะคะ หน้าจอ oppo เอ สิบแปด นี่เขาจะมีสายแพรอยู่ด้านล่างนะคะใช้เวลาดึงออกแบบนี้เลย ก็เราก็จะมาใส่หน้าจอใหม่ของเราเลยนะคะ เขาจะมีแผ่นพลาสติกติดปิดกาวไว้นะคะ ให้เราทำการแกะออกนะคะ เพื่อจะติดสายแพรลงไปนะคะ แล้วก็พอติดเข้าเครื่องมันก็จะแน่นนะคะ ลอกออกให้หมดนะคะ สายกาวสีฟ้าๆนี่ก็ลอกนะคะ ลอกออกให้หมดเลยนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ลอกออกเนี่ย มันจะทำให้สายแพรเราไม่ติดกับหน้าจอนะคะ พอใช้งานไปสักพักหนึ่งมันจะขยับเขยื้อนได้แล้วแบบมันจะทำให้หน้าจอเราใช้งานได้แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวก็พัง เพราะว่าสายแพรมันขาดนั่นเองเสร็จแล้วก็ลอก พอลอกออกเสร็จแล้วก็ค่อยๆแปะลงนะคะ แปะรีดให้สนิท อืม เสร็จแล้วแล้วก็นำมาไปใส่หน้าจอเราเลย อยู่ใต้สายแพรก็จะมีกาวนะคะ ให้เรารีดลงไปเลย สายแพรตัวนี้มันจะยาวกว่า เอ่อ ประมาณครึ่งเซนนะคะ เพื่อให้เราจัดระเบียบ ตรงขอบนะคะ ด้านขอบให้ให้เราตั้งฉากนะคะ รีดให้มันไปตั้งฉาก สี่สิบห้าองศาหรือเก้าสิบองศานี่แหละ อืม กดให้ตั้งเพื่อที่เราจะเอาแบบแบตประทับไว้นะคะ เสร็จแล้วก็แปะแบตเตอรี่คืนเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นพลาสติกที่เขาปิดอีกรอบหนึ่งก่อนลงแบตนะคะ เพื่อไม่ให้กาวโดนสายแพนะคะ เวลาแกะแบตเตอรี่มันก็จะง่ายนะคะ แบตแบตจะแบบว่า แบตจะได้ไม่พองไม่รั่วนะคะ แล้วก็ทำการรัดสายสายสีเขียวๆ มันจะมีช่องสอดกับแผ่นพลาสติกนะคะ แล้วก็สอดเหมือนเราใส่เข็มขัดอะค่ะ สอดเข้ามาเลย เสร็จแล้วก็เช็คตำแหน่งสายแพรว่าติดสนิทไหม กาวติดสนิทดีหรือเปล่านะคะ เราถึงจะประกอบทุกส่วนคืนเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาเทสหน้าจอกันนะคะ ก่อนติดกาวหน้าจอเราก็มาเทสหน้าจอก่อน ทำการเปิดเครื่อง อ่า เปิดติดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีว่าแอปจะมีปัญหาไหม ทัชสกรีนได้ปกติหรือเปล่านะคะ รอแป๊บ พอขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราใช้นิ้วนะคะ จิ้มที่แอปแอปหนึ่งนะคะ แอปไหนก็ได้ จิ้มแช่แล้วก็ลากนะคะ ลากทั่วเลยค่ะ ให้ทั่วขอบ จอ ไปให้ทุกที่ ถ้าเกิดว่าไปได้ไม่สะดุดก็แสดงว่าหน้าจอเราก็ ครบสมบูรณ์ใช้งานได้ปกตินะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทำการ ติดกาว ติดกาวเราจะติดในส่วนที่ จำเป็นนะคะ ติดส่วนในบางส่วนในหนา พอติดเสร็จแล้วเราก็จะมาบีบบีบ ให้ให้กาวมันชิดหน้าหน้าจอชิดกันนะคะ พอติดเสร็จแล้วก็มา เช็คจุดแล้วก็มาปิดฝา ครอบเลย เสร็จแล้วอย่าลืมติดสายแพรกล้องนะคะ ไม่งั้นกล้องจะใช้งานไม่ได้นะ ค่อยๆติดนะคะ เช็คทุกส่วนให้มันลงล็อกให้มันแนบสนิทนะคะ เราถึงจะทำการ ใส่น็อตคืนไปนะคะ อย่าลืมหมุนน็อตตรงกล้องนะคะ สามตัว เสร็จแล้วแล้วก็ใส่กล้องก่อนเลย ทำความสะอาดเลนส์กล้องให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนใส่ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เราใส่แผ่น ฝาปิดด้านหลังแล้วมัน จะแกะลำบาก ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปใช้งานแล้วกล้องมัน ไม่ชัดนะคะ เช็คจุดเช็คกาว ให้แน่นนะคะก่อนปิดฝา ด้านหลัง อย่าให้มีเศษกาวนะคะ ไม่งั้น เวลาเราปิดมันจะไม่สวยเนาะ ให้ติดติดกาวตรงขอบนะคะ ตรงถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าจะติดตรงไหน แล้วก็พยายามสังเกตดูรอยกาว ที่เดิมเขาอะค่ะ ที่เขาติดมาจากศูนย์นะคะ ติดตามเขาได้เลย แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยกาวนะคะ ไม่ให้กาวมันหนาเกินไป ตรงขอบขอบเลนส์กล้องเราก็ติดกาวนะคะทุกคน แล้วก็เราเน้นรีดตรงขอบนะคะ ก่อนแล้วก็มาค่อย รีดข้างในนะคะ เน้นขอบก่อนนะคะ ติดขอบให้เรียบสวย เสร็จแล้วนะคะ เป็นการซ่อม ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่ลำโพง ที่ปิด ลำโพงตรงหูฟังนะคะ ตอนใส่ก็แกะ แผ่นปิดกล้องออกด้วยนะคะคลิปในคลิปนี้คือแบบลืมแกะออกนะคะ พอเราติดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ใช้หนังยางมารัดโทรศัพท์ไว้นะคะ พอดีคลิปโดนตัดจบแค่นี้ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ